คลิปนี้เป็นการทำท่อ LS ครับ วันนี้เพื่อนเพื่อน request เข้ามานะครับ ในข้อความว่าใต้คลิปว่าเอออยากจะดูท่อสร้าง L นะครับ ท่อสร้าง L ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับ ค่อนข้างเพราะ เสียงค่อนข้างเพราะ แล้วก็จะมีคนเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเอออยากจะฟังเสียงรถ ฟังเสียงท่อ วันนี้มีนะ ไปเริ่มต้นกันเลยครับ ท่อ LS ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาตัดขอบ อันนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจความชอบของลูกค้านะครับ หลังจากที่เราตัดขอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ประกอบกันครับ เชื่อมติด เรามาประกอบคอท่อครับนี่ตัวนี้เป็นลูกเล็กนะครับ คอจะไม่ใหญ่ หลังจากที่เราแต้มมาแล้วครับ แต้มจุด mark ไว้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาเชื่อมประกอบกันเลยครับ หลังจากที่เราเชื่อมประกบท่อแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการยึด ที่ตัวรถกันครับ เราก็จะมาประกอบประกับท่อกันครับ ใส่กับตัวเสื้อสูบ พร้อมประเก็นนะครับ แล้วก็ยึดน็อตให้แน่นครับ แล้วก็ลองวางทาบดูนะครับ ช่วงที่เราทาบเนี่ยเราก็ต้องคอยดูด้วยว่า ช่วงนี้ แนบกับเครื่องยนต์ไหมนะครับเราพยายามจะทำให้คอท่อเนี่ยขึ้นสุดนะครับแนบกับเครื่องยนต์เพื่ออะไรครับ พื้นที่ด้านล่างนะครับ มันจะได้เหลือเยอะท่อมันจะได้ไม่บุบนะครับเห็นไหมครับ ช่วงนี้มันจะห่าง ห่างตัวแข็งนะครับ ทำให้ด้านล่างเนี่ยค่อนข้างเตี้ย ต่อไปนะครับ เราจะทำช่วงท้ายครับ เพื่อใส่ห่าง ตัดทิ้งครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็จะมาเชื่อมแล้วครับ หลังจากที่เราตัดคอท่อให้ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงปลายที่เราจะใส่หางเพื่อเชื่อมติดกับปลายท่อ คราวนี้เรามาเชื่อมติดกับตัวรถกันครับ ช่วงเบรกดูแล้วไม่ติดครับช่วงล่างเนี่ยพื้นที่เลยเยอะครับ เราเล็งศูนย์ตัวท่อแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทำช่วงปลายครับ ช่วงปลายนะครับ ช่วงปลายตรงนี้มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าห่างมัน เพราะ L มันจะมีอ่าไม่เหมือนแดดแดดไปเชื่อมติดเลยเราเลือกใช้หนึ่งโค้งครับ เราได้ตัวนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาประกอบตัวท่อกันครับ ยึดน็อตแป้นยึดปลายท่อ แล้วก็ใส่ห่าง แล้วก็ไปเชื่อมติดกันครับ แล้วก็นำไปติดตั้งที่ตัวรถครับ ครับ แล้วก็ยึดน็อต คราวนี้เราก็จะมาเล็งปลายท่อนะครับ ช่วงช่วงยกตัว อยู่ที่ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำหูยึดท่อครับ ด้านล่างนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นคำหูยึดท่อครับ เราก็จะได้หูยึดท่อมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ไปเชื่อมหูกันแล้วก็เจาะรูครับ ครับเจาะรูแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปทำการบันหูท่อออกครับ หลังจากที่เราได้หูท่อแล้วนะครับเราก็จะนำไปเชื่อมติดกับตัวท่อนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมทุกจุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น คอท่อ หูยึดท่อ ช่วงปลายท่อนะครับหรือเอามาเพื่อ เก็บงาน ขอโฆษณาสินค้าหน่อยครับเนื่องจากตัวปลายท่อเนี่ยเลิกผลิตแล้วนะครับหาซื้อยากทางร้านก็เลยมีทำปลายท่อขึ้นมาจำหน่าย นะครับเป็นงาน handmade ของเราเองเดี๋ยวพาไปดูกันครับปลอดปลายตัวนี้ออกครับ เดี๋ยวใช้ปลายของเรา เนื่องจากนะครับปลายท่อเนี่ยหาซื้อยากนะครับไปวันนี้เราก็เลยมาทำปลายท่อ ของทางร้านเรานะครับเราเรียกว่าปลายท่อสร้างแล้วกันก๊อปงานเดิมมาเลยครับความโตสามนิ้วครับส่วนความยาวเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะครับถ้าเป็นโนวานะครับผมแนะนำเลยโนวาใส่ปลายแดดเนี่ยเราใช้สักแปดนิ้ว แต่ถ้าเป็นแดด standard เลยสิบนิ้ว วันนี้เรามาทำ L ทำแดด standard กันครับสิบนิ้วเอาลวดวัดเลยครับว่ารอบวงเท่าไหร่รอบวงยี่สิบสี่เซน ก็ทำแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็คือใช้ ท่อรถยนต์นะเหล็กทั่วไปนะครับเหล็กดำแล้วมาปิดหัวท้ายแล้วก็ยัดไส้นะครับตัวนี้เหล็กค่อนข้างหนาครับหนาประมาณสองนิ้วครึ่งต้องการเสียงนุ่มๆใสๆนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้เหล็กบางๆม้วนขึ้นมาทำเป็นตัวนี้ตัดยี่สิบสี่ ความยาวของตัวท่อเราใช้สิบนิ้วยี่สิบสี่เซนคูณสิบนิ้วนะครับ อ่าเราก็ตัดออกไปเลยครับยี่สิบสี่ อ่าเราก็มาม้วนครับ ก็เหมือนเหมือนม้วนตัวท่อนั่นแหละครับ มาเชื่อมกันครับ ครับคราวนี้เราก็มาเคาะครับ เนี่ย นะครับเมื่อเราได้ตัวตัวปลายไปแล้วนะครับเราก็จะมาใส่แหวนกันนะครับเราก็จะใส่แหวนอุดหัวท้ายนะครับ ไปดูขั้นตอนกันครับ อะไรชิ้นต่อไปนะครับเราได้ตัวปลายมาแล้วนะครับเราก็จะมีแหวนรองอีกสามชิ้น นะครับ แหวนรองนะครับเพื่อมาอุดท้าย อ่าแล้วก็ทำไส้ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เจาะรูสามรูนี้ก่อน ส่วนสองตัวนี้นะครับเป็นฝาหน้าครับเราเจาะทะลุไปเลยครับเพื่อยึดน็อตใส่ท่อครับ จะทำเกลียวนะครับการทำเกลียวก็ เราใช้นะครับ ใช้น็อตตัวผู้นะครับร้อยเข้าไปครับครับแล้วก็ตามด้วยน็อตตัวเมียครับ แล้วก็ไปเชื่อมน็อตตัวเมียติดกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเจาะรูตรงนี้ นะครับโดยการใช้ตัวเจาะเหล็กนะครับเจาะ เรียบร้อยครับรูที่เราใช้นี่เราก็เลือกใช้ตามขนาดรูไส้ท่อครับ ประมาณนี้ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ชิ้นต่อไปก็เราก็จะมาเจาะแป้นหลังมัน นะครับอันนี้อยู่ด้านหน้านะครับอันนี้อยู่ด้านหน้าอ่าแล้วส่วนนี้ก็เป็นเป็นไส้ท่อ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังครับสำหรับยึดปลายท่อครับ ก็เช่นกันครับเราก็ใช้ตัวเจาะตัวเดียวกัน นะ เรียบร้อยนะครับคราวนี้เราก็ไปทำเกลียวเหมือนเดิมครับ ครับก็คือใช้น็อตตัวเมียออกแต้มครับด้านหลัง เมื่อเราได้แหวนสามตัวนี้มาแล้วนะครับเราก็จะมาประกอบตัวปลายท่อกันชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นช่วงท้ายครับ ช่วงท้ายก็คือช่วงนี้ นะครับ เกลียวอยู่ด้านหลัง ครับแล้วคราวนี้เราก็มาทำฝาหน้ากันครับ คราวนี้เรามาทำไส้ท่อครับไส้ท่อเราก็วัดลงไปเลยครับความยาวก็อยู่ที่ประมาณสิบนิ้วนะครับแต่เราเผื่อนิดนึง นะครับเพื่อเป็นช่วงหัวมัน แล้วก็มาเชื่อมติดกันครับ หลังจากที่เราแต้มตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะมาหา center มันครับ ครับหา center แล้วครับแล้วก็ยึดน็อตไว้ครับแล้วก็จะเชื่อมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเจาะไส้ท่อครับ เรียบร้อยนะครับไส้ท่อเราเจาะไส้ท่อเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาทำสีกันครับ ตอนต่อไปนะครับเราก็นำปลายท่อเนี่ยมาใส่กับตัวรถครับ มาทำหูยึดท่อครับ อ่าเราก็จะทำหูยึดปลายท่อครับ คราวนี้เราก็จะรื้อตัวท่อมาครับเพื่อมาเชื่อมงานไม่ว่าจะเป็นคอ หูท่อปลายท่อนะครับ ร้อยนะครับท่อ L เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือปลายท่อแล้วก็ทำสีครับ คือการยัดใยแก้วแล้วก็ประกอบตัวปลายท่อแล้วใส่รถวันนี้ได้ได้เทสงานกันครับได้ฟังเสียงกันครับ ต่อไปนะครับเราก็จะประกอบปลายท่อครับ ประเก็นก่อนครับ ใส่ประเก็นก่อนนะครับ ครับใส่ปลายท่อเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เราจะไปลองเสียงกันครับน้องปัน ครับเมื่อเราติดตั้งท่อเสร็จแล้วนะครับเรามาฟังเสียงกันครับเพื่อนๆครับ ครับโอเคครับเสียงก็ถ้าที่ฟังก็ประทับใจนะครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับสวัสดีครับ